สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม bonsai ต้นหว้าครับ ต้นหว้าที่เห็นอยู่นี้เป็นต้นหว้า จากทางภาคอีสาน จะเป็นหว้าลูกเล็ก ลูกจะเล็ก กว่าหว้า ทางภาคกลาง ใบก็จะเล็กกว่า จะเป็นทรงลำต้นคู่ครับ เป็นไม้ขุด ขุดจากป่า หว้าจะชอบเกิด ตามริมห้วย เวลาอายุมากใบก็จะเล็กลง ก็ถือว่าทำ bonsai ได้ดี เป็นไม้ที่ปลูกง่าย ทนทานครับ เวลาริดใบจะแตกใบเร็ว แล้วใบก็จะเล็กลงเรื่อยๆ เวลาริดใบ ทรงพุ่มก็จะหนาขึ้น ก็ปลูกมาได้ ปีครึ่งแล้วครับ แต่ทดมาเรื่อย ไม่ค่อยได้บำรุง ต้นก็เลยไม่โตเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าดี จะได้แตกข้อถี่ขึ้น ต้องทดกิ่งบ่อยๆครับ หว้าลำต้นคู่ นี่ก็จะเป็น ต้นแรกก็เป็นลำกิ่งหนึ่ง กิ่งหนึ่ง กิ่งหลัง กิ่งสอง กิ่งสอง นี่กิ่งหน้า ลำต้น เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ